สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมมาบอกข่าวนะครับสำหรับแบรนด์ของ The Beef Master นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่เป็นร้านอาหารแรกที่เราทำดั้งเดิมเนี่ย Beef Master อยู่ชั้น หก ที่ MBK นะครับแต่เนื่องจากทางห้างเขามีการโยกย้ายเปลี่ยนในช่วงโควิดเนี่ยเราก็เลยมาเปิดที่ชั้น G ทีนี้พอเปลี่ยนเปลี่ยนเฉยๆไม่ได้ เราก็เลยเปลี่ยนคอนเซปต์เปลี่ยนเมนูเปลี่ยนทุกอย่างใหม่นะครับแล้วก็แยกให้ออกหนีออกจากเนื้อแท้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะ top เกมตัวเองเนี่ยแล้วมาเล่นเกมเนื้อที่พิเศษขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เมนูที่พิเศษขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเราจะคัดวัสดุที่ซับซ้อนแล้วก็มีคุณภาพเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่มีความสามารถ เนื้อเนี่ยปกติจะมีแค่สเต็ก คราวนี้เรามีสเต็กให้เหมือนกันสำหรับขาสเต็กนะครับแต่สเต็กมันต่างกันยังไง เรามีเครื่องที่ใช้ทำเฉพาะสาขาเนี้ยเราจะใช้ถ่านทำพอมีถ่านเนี่ยเกมเนื้อเปลี่ยนสเต็กมันเปลี่ยนนะรสชาติจะเปลี่ยนจะ up ขึ้นมาอีกนะครับ เราพาชมเข้าครัว ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เครื่องนี้คือเครื่องครึ่งล้านราคา ผมทุ่มทุนสร้างมากเพราะว่าอยากได้มานานมาก เพราะว่าเป็นเครื่องนี้ที่สามารถทำด้วยการย่างถ่านในห้างได้ ไซส์นี้มีผมคนเดียวในประเทศไทย นี่ เป็นถ่านทั้งแท่ง ซึ่งไม่มีใครทำกันนะครับ แล้วก็จะทำให้กลิ่นของถ่านที่สเต็กมันควรจะเป็นเนี่ยมันมันเป็นเรา invest หรือลงทุนกับเรื่องเครื่องพวกนี้เพื่อขุนรสชาติมันถึงกับดึงรสชาติของตัวเนื้อให้มันพิเศษขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้พูดโปรโมทแหละ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เวอร์ แล้วก็นี่คือครัวคร่าวๆทั้งหมดนะครับ นี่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 แครอทก็ใช้เป็น baby carrot เพราะจะ top ขึ้นมาอีก กินได้ทั้งก้าน แล้วก็อย่างเช่นมี ribs เงี้ยซี่โครง short ribs ของวัวเนี่ยก็มีเครื่องพิเศษที่ทำแล้วก็นิ่มมากแล้วก็ซอสนี่เป็นซอสสูตรของผมส่วนตัวนะ ตอนแรกจะไม่บอกแต่เชฟมันสู้ผมไม่ได้นะครับผมก็เลยบอกสูตรของผม อันนี้ส่วนตัว อันนี้โอซูโบโกคือขาของวัวตัดขวาง ซึ่งไอ้ส่วนนี้มันทำเล็กไม่ได้เนื่องจากขาวัวมันใหญ่ใช่ไหมมันกินที สองคนนะครับ portion แต่ละอันเนี่ยดูเหมือนราคาแพงนะแต่มันใหญ่มากขาย portion ใหญ่แล้วก็มากินแชร์กันสนุกกว่านะครับเมนูพาสต้าที่นี่ทั้งหมดนะจะไม่มีเส้นเหมือนเนื้อแท้ เราจะเป็นเส้นปาปาเดเล่ของพวกนี้จะไม่เราจะฉีกจากเนื้อแท้ไปเลยจะไม่มีนะครับและอันนี้อร่อยทุกอันนะครับซุปทั้งหลายมีหอย scallop ยู เอส จะตัวใหญ่นะครับอยากอยากจะปล่อยของพูดง่ายๆเชฟอยากปล่อยของนะแล้วก็อันนี้ผมเองนะครับ <laughs> ร้านเราเป็นร้านที่ฮาลาลแต่ทำยังไงให้เรากินค็อกเทลได้เราก็เลยทำมันเป็นม็อกเทลแทนทำโดยไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็กินแล้วมันจะมีชั้นใน sense ของของรสชาตินะครับ ผมชอบ Root and Roll หวานถึงใจมากทุกอย่างอร่อยหมดแล้วก็แตกต่างกันหมดนะครับ ทุกสูตรเนี่ยเป็นของเชฟเราคิดค้นมาให้มันเป็นเอกลักษณ์นะ ฝากร้านสำหรับทุกท่านที่ไม่รู้จักนะว่า The Beef Master ก็คือร้านเนื้อแท้ภาคพิเศษขึ้นมาอีกนะครับ คนที่เป็นขาเนื้อแล้วต้องการจะกินเนื้อสเต็กหรือมีเมนูอื่น ๆ ที่เป็น advance เรื่องเนื้อเข้าไปอีกเนี่ยลองนึกถึง The Beef Master นิดนึงแต่ว่าทุกอย่างจะมีราคาแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนื่องจากผมจะไม่อั้นเรื่องการเลือกวัสดุแล้วนะครับ แนะนำทุกคนที่ ชอบนะครับ แล้วก็ต้องการเอ่อมีประสบการณ์อาหารที่พิเศษ น้ำที่อร่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่เมาเชิญมาชิมได้ที่ The Beef Master ชั้น G โซน A ที่ เอ็ม บี เค ครับ